เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จะต้องทราบกันอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน ใช่ครับ เรื่องของตัวละครใหม่ใน season เก้า คลิปเมื่อวานที่ผมพูดถึงทฤษฎีในเว็บบอร์ดน่าจะผิด ส่วนใครที่ไม่ได้ดูนะครับ คือในเว็บบอร์ดเนี่ยบอกว่ามีสิทธิ์ที่คุณตำรวจมาเดล่าจะเป็น legend ตัวใหม่ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาสดๆร้อนๆตอนนี้ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างมาก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูล Twitter จาก Human s a s ด้วยนะครับ คนนี้เป็นนักขุดไฟล์เหมือนกัน ไปติดตามพี่เขากันได้เลยนะครับ โอเค เข้าเรื่อง เรื่องมันเกิดเพราะแบบนี้เว้ย คือชาร์ตกินเย แกเป็น director Apex Legends เหมือนแกให้สัมภาษณ์อยู่เว้ย แล้วในขณะที่ใกล้จะจบบทสัมภาษณ์ พี่ชาร์ตแกก็บอกว่า
ตัวละครใหม่ใน season เก้า ที่จะมาถึงนี้ จะมุ่งเน้นไปที่ความชอบของชาวญี่ปุ่น
คนถามก็ถามต่อว่า คุณมีอะไรจะบอกกับคนญี่ปุ่นไหมครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ กับการที่ได้เปิดตัว Apex Legends ในแพลตฟอร์มของ Nintendo สำหรับชาวญี่ปุ่นทุกคน ผมรักคนญี่ปุ่น และ Apex Legends เป็นที่นิยมมากที่นั่น
ก็แง่ดีครับ ณ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะกด rank โตเกียวเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่หาห้องได้ไวที่สุดแล้ว
มันคงจะดีนะครับ ถ้าผมสามารถสร้างเนื้อหาที่ไม่เหมือนใครสำหรับผู้เล่นชาวญี่ปุ่น เอ่อ ผมหมายถึงว่า Legend ใน season เก้าอะนะ และผมก็หวังว่าผมจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับคนญี่ปุ่น บางที Legend ตัวใหม่ใน season เก้า อาจจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักก็ได้ ผมพนันได้เลยว่ามันอาจจะดูเหมือน Ghost Loli
นี่คือทั้งหมดของบทความที่พี่ชาร์ตกินเยให้สัมภาษณ์เว้ย และทีนี้พอมีข้อมูลที่หลุดมาจาก director แบบนี้ นักขุดไฟล์ก็เริ่มทำการหาข้อมูล จนเจอกับตัวละครที่หลุดออกมานานมากแล้วอย่าง valk ก็ตามที่ทุกคนเห็นในรูปครับ เท่านั้นยังไม่จบ พี่ Human s a s เนี่ยได้รวบรวมข้อมูลมา สาม ข้อดังนี้ครับ อย่างแรกคือเขาได้พบโลโก้และทำนายมัน ซึ่งภาพนี้มันดูเหมือนเป็นแมลงที่มีปีก และเมื่อเอาภาพนี้ไปเทียบกับโมเดลตัวละครที่หลุดออกมา ถูกตั้งข้อสังเกตว่าในส่วนที่ยื่นชี้ออกมาทั้งด้านบนและด้านล่างของตัวละคร ดูเหมือนจะเป็นปีก นอกจากนี้ข้อมูลที่เคยหลุดออกมาบอกว่า valk จะมี jetpack ซึ่ง valk สามารถบินได้ทำให้ดูเหมือนแมลงขึ้นไปอีก อย่างที่สองพี่ Human s a s ได้นำภาพแมลงมาเปรียบเทียบพบว่าเครื่องแต่งกายของโมเดลตัวนี้ดูเหมือนว่าลำตัวของมันเนี่ยจะคล้ายกับแมลง ก็คือมีสีเหลืองและสีดำเนี่ยที่ตัดกัน แม้ว่าพี่ชาดจะบอกว่าทรงผมดูเหมือนเป็น Ghost Loli แต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างสุดท้ายพี่ Human s a s บอกว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น แต่เขาก็เชื่อว่าทุกอย่างมันดูเข้ากันได้แบบบังเอิญจนเกินไป และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรารู้ตอนนี้เกี่ยวกับ Legend ตัวใหม่ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็น valk เนี่ยแหละ มันเคยหลุดมาจริงๆแล้วรอบหนึ่ง แต่ตอนนั้นหักมุมเว้ยมันออกมาเป็น Horizon แทน ก็ต้องรอดูครับ แต่มันน่าสนใจมากจริงๆนะ ผมอยากเห็นตัวละครใหม่ๆ ที่มี Mobility ที่หลากหลาย Pathfinder Octane Wraith Horizon เห็น Mobility พวกนี้จนเบื่อแล้ว ถ้าหากมันบินได้จริงๆ ก็คงจะว้าวน่าดูนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปสาระแบบนี้ สามารถกดติดตามผมเอาไว้ได้เลย สัญญาว่าจะไม่ให้ตกข่าว หมายถึงตกข่าวอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ